สพฐยินดีต้อนรับข้าราชการใหม่ ตำแหน่ง สามสิบแปด ควงเล็บสอง บรรจุรอบแรก พร้อมเติมบุคลากร OBEC One Team ลงสู่เขตพื้นที่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานและให้โอวาทแก่ข้าราชการใหม่ ในการรับรายงานตัวผู้สอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บสอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบแรก โดยมีดอกเตอร์พัฒนะพัฒนทวีดล รองเลขาธิการกพฐ ดอกเตอร์สุรินทร์มั่นประสงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ ผู้เชี่ยวชาญ คณะทำงาน และผู้สอบแข่งขันได้ เข้าร่วมณห้องประชุมหนึ่ง อาคารสพฐสี่ ชั้นสอง กระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับข้าราชการใหม่ทุกคน ที่ผ่านการสอบแข่งขัน และประสบความสำเร็จจนได้มาพบกันในวันนี้ จำนวน หกสิบหก คน ณ ที่แห่งนี้คือรอบแรกที่สพฐเรียกบรรจุ ทุกคนที่ผ่านการสอบมาได้นั้น ล้วนมีศักยภาพด้านความรู้ความสามารถ และเป็นความภาคภูมิใจของสพฐอย่างยิ่ง สพฐเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่ และทำงานกันเป็นทีมภายใต้ชื่อ OBEC One Team มีภารกิจรับผิดชอบที่สำคัญทางการศึกษา งานที่ทุกคนจะได้รับผิดชอบนั้น เกี่ยวข้องกับการสร้างคน สร้างชาติ คนของสพฐจึงเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนภารกิจ เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้มีการพัฒนาที่ดี ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและผู้บริหาร จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ มีระเบียบวินัย มีความรอบคอบ รวดเร็ว ถูกต้อง ขับเคลื่อนงานตามแนวทางประโยชน์ ประหยัด และมีประสิทธิภาพสูงสุด และพร้อมให้การสนับสนุนให้การทำงานของเราเป็นไปด้วยดีทั้งนี้ผู้สอบแข่งขันได้มีกำหนดรายงานตัวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ตนเลือก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบรรจุในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป